สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำ เอ่อเอ่อปอเปี๊ยะนะคะ springroll กันนะคะ ก็ คิดว่าจะทำไปวัดด้วยนะคะ ก็เครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ ก็มี แครอทนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็กะหล่ำปีซอยนะคะ ผักก็ใส่ตามที่เราชอบเลยนะคะ ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรนะคะ ชอบอะไรก็ใส่ลงไปนะจ๊ะ ผักก็ใส่ได้ตามที่เราชอบนะคะ แล้วก็มีวุ้นเส้นนะคะ วันนี้แดดออกนะคะ ก็จะ มีแสงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ไก่บดนะคะเดี๋ยวนี้ ที่นี่ก็จะใช้ไก่ไม่ไก่ก็หมูนะคะ แต่ ที่บ้านก็จะกินแต่ไก่นะคะเพื่อนๆ ก็ใช้ไก่บดกันนะคะ นี่ค่ะนี่นะคะคือกระเทียมที่ยานี่พูดกระเทียมญี่ปุ่นเนาะ กระเทียมใหญ่นะคะ ก็ใช้ใบมันนะคะ ความจริงก็ใช้ได้ทั้งนี้ทั้งทั้งต้นเลย แต่ว่ามันเยอะนะคะยานี่ไม่ไม่ทำเยอะนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็อย่างอื่นก็มี เกลือน้ำตาลนะคะ มีเกลือมีน้ำตาล แล้วก็มี น้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆนะเห็นไหมคะ เกลือน้ำตาลน้ำมันหอยนะคะ ก็ปกติไม่มีอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆ ตามนี้เลยนะคะ ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ พริกไทยนะคะ มาเริ่มมาทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ก็จะผัดกระเทียมก่อนนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมนะ ผัดผัดผัดใบกระเทียมนะคะเพื่อนๆ ลงไปเลยนะคะ วันนี้มีแดดแดดดีนะคะเพื่อนๆวันนี้ คิดว่าจะไปไปวัดพรุ่งนี้นะคะ ก็จะทำอาหารหลายอย่างอยู่นะคะ ใส่ใส่ไก่ลงไปนะ กระทะเดียวไม่รู้ว่าจะ เอ่ออันนั้นไหม นะคะ ทีนี้ก็จะผัดผัดหนึ่งกระทะนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ากระทะเล็กไปเปล่า คือทำไม่เยอะนะคะ คิดว่าทำไม่เยอะนะ ผัดไก่ผัดไก่ที่บ้านยังไม่ทานเนื้อเนาะเนื้อสัตว์ เนื้อเนื้อเนื้อวัวเนื้ออะไรแบบนี้นะคะ ไม่ทานเนื้อนะคะ เนื้อวัวเนื้อกวางไม่ทานนะคะ ใครชอบอะไรก็ใส่อะไรลงใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆไม่ต้อง นั่นมากมายนะคะ ใส่แครอทลงไปแล้วก็จะใส่ผักลงไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะ ก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะ ผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เกลือ พริกไทยนะคะ พริกไทยใส่เยอะๆไปเลย ชอบ พริกไทยขาวพริกไทยดำนะคะ เอา เครื่องไม่ทำงานนะคะ เดี๋ยวก็คนๆให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้ก็จะใส่วุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆใส่มากใส่น้อยก็เอาตามที่ชอบเลยนะคะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ไม่มีกฎตายตัวนะจ๊ะ เอาที่เราชอบเลย สไตล์ยายนิดนะคะไม่มีสูตรนะคะเพื่อนๆ ใส่อะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เอาที่ชอบที่ชอบนะคะ เอาที่ชอบที่ชอบนะจ๊ะก็จะใส่อีกนะคะเพื่อนๆบังเปล่า ก็จะผัดไปเรื่อยๆจนเข้ากันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูตอนห่อนะคะ